ฮัลโหลทุกคน กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาสอนออกเสียง l กับ r นะคะ เสียงแรกเสียง l เสียง l จะอยู่ในตำแหน่งที่เรียกว่า alveolar ก็คือปลายลิ้นแตะอยู่ตรงปุ่มเหงือกค่ะ ลักษณะของการเกิดเสียงนะคะ เรียกว่า lateral lateral ก็คือเสียงที่ลมออกข้างลิ้นค่ะ เสียงเลจะเป็นเสียง voiceless นะคะ ก็คือเสียงไม่ก้องค่ะ เรามาดู 3 ตำแหน่งที่สามารถเกิดเสียงเลกันนะคะ 1. เสียงเลที่อยู่ตรงหน้าคำ เช่นในคำว่า land land 2. เสียงเลที่อยู่ตรงกลางคำ เช่นในคำว่า plan plan 3. เสียงเลที่อยู่ตรงท้ายคำ เช่นในคำว่า call call แล้วก็จะมีคำที่มีตัว l แต่ว่าไม่ได้ออกเสียงตัว l นะคะ เช่นในคำที่ลงท้ายด้วย lf lk lm เช่นในคำว่า half talk come และถ้าตัว l อยู่หน้าสระในพยางค์นั้น จะออกเสียง light l เช่นในคำว่า like like แต่ถ้าตัว l อยู่หลังสระในพยางค์นั้น จะออกเสียง dark l เช่นในคำว่า real real เสียง r จะอยู่ในตำแหน่งที่เรียกว่า retroflex ก็คืองอลิ้นให้อยู่ประมาณตรงกลางของช่องปาก แล้วก็เรางอให้มันไม่ต้องมากนัก ให้มันสบายๆ แล้วให้ลิ้นไม่ต้องแตะกับอะไรทั้งสิ้น ลักษณะของการเกิดเสียงเลจะอยู่ในลักษณะ retroflex ก็คือรัวลิ้น ลมจะออกตรงกลางผ่านลิ้น เรามาดู 3 ตำแหน่งที่สามารถเกิดเสียง r กันนะคะ 1. เสียงเลที่อยู่ตรงหน้าคำ เช่นในคำว่า rose rose 2. เสียง r ที่อยู่ตรงกลางคำ เช่นในคำว่า cry cry 3. เสียง r ที่อยู่ตรงท้ายคำ เช่นในคำว่า Far far เรามาลองฝึกออกเสียง minimal pairs กันนะคะ Lace lace เชือกร้อย Race race แข่ง Late late สาย Rate rate ประเมินค่า Law law กฎหมาย Raw raw ดิบ Long long ยาว Wrong wrong ผิดพลาด Fly fly บิน Fry fry ทอด Play play เล่น Pray pray ภาวนา Blue blue สีน้ำเงิน Boil boil ต้ม Belly belly ช่องท้อง Berry berry ผลเบอร์รี่ Pilot pilot นักบิน Pirate pirate โจรสลัด Lead lead ตะกั่ว Read read อ่าน เรามาลองฝึกพูด tongue twister กันดูนะคะ Lick the red lorry Lick the yellow lorry Red lorry Yellow lorry ลองไปฝึกกันดูนะคะ ขอบคุณที่รับชม เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย